ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้มีจิตใฝ่ในธรรม ทุกๆท่าน ความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนว่าไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน มันจะปรากฏตัวออกมาเอง ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจให้ดีมากพอ จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาเอง นี่ก็คือพุทธสุภาษิต ที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอน อย่างที่เราเข้าใจกันดีว่า ความสุข ในโลกใบนี้ มันมีอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกาย ที่มาจากการมีทรัพย์ หรือว่าความสุขทางใจ ที่มาจากการเกื้อกูลแบ่งปัน ความสุขต่างๆเหล่านี้ เราสามารถที่จะเลือกสรร สร้างให้แก่ชีวิตของตัวเราเองได้ ในการที่เราจะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราเองนั้น เราควรที่จะทำความเข้าใจ เกี่ยวกับความสุข ให้ลึกซึ้งมากพอ เราจะได้ไม่หลงเพลินไปกับมัน เพราะไม่ว่าความสุข มันจะมีหลากหลายรูปแบบมากเพียงใดก็ตาม ความสุขเนี่ย มันก็จะมีอยู่เพียงแค่สองแบบเท่านั้น ความสุขในโลกนี้ มีอยู่แค่สองประเภทเท่านั้น นั่นก็คือความสุขที่เกิดมาจากการพึ่งพา สิ่งอื่น คนอื่น แล้วก็ความสุข ที่เกิดมาจากการพึ่งพาตนเอง เนี่ย ความสุขในโลกนี้ มีอยู่แค่สองประเภทนี้เท่านั้น ถ้าเราแสวงหาความสุขโดยการพึ่งพาสิ่งอื่นนอกตัว ความสุขของเราเนี่ย มันก็จะหวั่นไหวได้ง่าย ถ้าเราเอาความสุขไปแขวนไว้กับคนนั้นคนนี้ พอเขาจากเราไป เราก็จะเป็นทุกข์ทันที ถ้าเราเอาความสุขไปฝากไว้กับวัตถุเงินทอง พอเงินหมด เป็นยังไง ความสุขเราก็หมดไปด้วย เพราะฉะนั้นหากว่าเราพึ่งพาความสุขจากสิ่งอื่นนอกตัว ความสุขของเราเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดลงถ้าสิ่งสิ่งนั้น มันหายไปจากชีวิตของเรา ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้ว ว่าไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ ที่มันจะอยู่กับเราได้ตลอดกาล หรืออยู่กับเราได้นานตลอดไป ไม่มี แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย สร้างความสุขให้เกิดขึ้น ด้วยตัวของเราเอง ด้วยการฝึกจิตฝึกใจ ให้มีสติปัญญา พัฒนาจิตใจให้รู้เท่าทันความเป็นจริงของธรรมชาติ ไม่เอาจิตไปผูกมัดไว้กับบุคคลหรือวัตถุต่างๆการทำแบบนี้ เราก็จะมีความสุขที่ยั่งยืนไม่หวั่นไหว ไม่ฟูฟูแฟบแฟบ เหมือนกับที่เราเคย เป็นมา พระพุทธองค์ ท่านทรงตรัสสอน ท่านทรงแนะนำให้เราเนี่ยพึ่งพาตนเอง ให้เราสร้างความสุขด้วยตัวของเราเอง อย่าเอาความสุขไปฝากไว้กับอะไรภายนอก ท่านทรงตรัสสอน ให้เราแต่ละคนเนี่ย ละวางความสุขปลอมๆ โดยท่านให้เหตุผลว่ากามสุขเนี่ย มันมีโทษมากกว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ความสุขเนี่ย ถ้าเราจะพูดกันให้มันละเอียด ความสุขเนี่ยมันก็มีอยู่สามระดับ สุขในโลกนี้มีอยู่เพียงสามระดับ สุขระดับแรก เป็นความสุขที่เกิดขึ้นมาจากการได้ การได้มาเนี่ย มันทำให้เราเกิดความสุข แต่เป็นสุขระดับแรก ระดับที่ต่ำสุด ไม่ว่าเราจะได้อะไรมา วัตถุสิ่งของเงินทองทรัพย์สิน เรามักจะเกิดความสุข วูบวูบวาบวาบขึ้นมา ไอ้ความสุขแบบเนี้ย ทางธรรมเขาเรียกว่ากามสุข ไอ้เจ้ากามสุขเนี่ยมันเป็นความสุขที่เราจะต้องแย่งกัน ทรัพย์สิน เงินทองเข้าของวัตถุต่างๆเนี่ย เรียกว่ากามสุขเป็นความสุขที่เราจะต้อง แข่งแย่งแข่งขันกับคนอื่นๆแย่งชิงเพื่อที่เราจะได้มาครอบครอง แต่พอได้มาแล้ว เราก็ต้องดูแลหวงแหนเอาไว้ ไม่เช่นนั้น วัตถุสิ่งของเงินทองทรัพย์สินต่างๆที่เราอุตส่าห์พยายามแย่งชิงมา มันก็จะถูกคนอื่นแย่งชิงกลับคืนไป นี่ก็คือการมาสุข ความสุขที่มีความทุกข์แอบแฝงอยู่เบื้องหลัง เราแต่ละคนเนี่ย ต่างก็ต้องการความสุขที่มันสำเร็จรูป เราจึงดิ้นรนแสวงหาเงินทองชื่อเสียง เพราะเราคิดว่าสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เป็นเงินทองชื่อเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะเอาไปแลกกับความสุขได้ เราอาจจะคิดว่าถ้าเรามีเงินเยอะๆ มีคนเคารพนับถือมากๆแล้วชีวิตของเรามันจะมีความสุข นี่คือสิ่งที่เราเข้าใจ เราแต่ละคนต่างก็เข้าใจกันแบบนี้ เราจึง แย่งชิงผลประโยชน์กัน เราจึงต้องแย่งชิงอำนาจกัน นี่ก็คือความสุข ประเภทแรก ระดับแรก ที่เรียกว่ากามสุข สุขจากการได้สิ่งต่างๆมาครอบครอง สุขที่ต้องแย่งชิงกันเพื่อความเป็นเจ้าของ ไอ้เจ้าความสุขระดับแรกเนี่ย เป็นความสุข ที่มาจากความหลงผิด เป็นความสุขที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนว่า กามสุข เปรียบเสมือนไม้สดชุ่มด้วยยาง ทั้งยังแช่อยู่ในน้ำ ย่อมนำเอามาสีให้เกิดไฟใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เนี่ยกามสุข ที่พระพุทธองค์ท่านทรงกล่าวว่ามันคือทางตันของชีวิต บุคคลผู้หมกจมอยู่ในกามสุขจะไร้ซึ่งความเจริญแห่งปัญญา การที่เราหมกจมอยู่ในกามสุข ชีวิตของเรานั้น มันก็จะหยุด พัฒนาสติปัญญา นี่แหละ พระพุทธองค์ ท่านจึงทรงตรัสสอน ให้ภิกษุทั้งหลายออกจากกาม เพราะกามสุขเนี่ย เปรียบเสมือนน้ำผึ้ง ที่ฉาบเคลือบอยู่บนคมมีดโกน กามสุขเนี่ย มันเป็นความสุขที่เจือด้วยความทุกข์ เบื้องหลังของกามสุข มันมักจะมีความทุกข์ทวีคูณแอบซ่อนอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าดูผิวเผินไปแล้วกามสุขเนี่ย มันจะมีความเพลิดเพลินสุขกาย แต่แท้ที่จริงแล้วหากเรามองดูภายในจิตใจของตัวเราเอง เราจะเห็นว่า กามสุขมาเติมเต็มชีวิตของเราไม่ได้ จิตใจของเราถึงแม้ว่าเราจะมีความสบายกาย แต่ในจิตใจของเรานั้น มันกลับเต็มไปด้วยความเครียดกังวล นี่คือความสุข ระดับแรก ความสุขที่เราพยายามแสวงหากัน อยู่ตลอดเวลา มันมีชื่อเรียกว่ากามสุข ความสุขที่ต้องแย่งชิงกัน ความสุขระดับต่อมา ระดับที่สอง ละเอียด ยกระดับขึ้นมาจากกามสุข เรียกว่า สุขจากบุญ ความสุขที่เราจะได้รับจากการทำบุญเนี่ยมันเป็นความสุขที่ละเอียดปาณีต มีความอิ่มเอิบใจ ยิ่งกว่ากามสุขหลายเท่า สุขจากบุญก็คือสุข ที่มาจากการเป็นผู้ให้ สุขที่เราได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น เนี่ยเรียกว่าสุขใจสุขจากบุญ สุขจากบุญเนี่ย เป็นความสุขที่ไม่ต้องไปแย่งไปแข่งแย่งแข่งขันกับใคร เป็นความสุขที่เกิดจากจิตใจที่มีความเมตตา อย่างที่เราก็รู้กันดีว่าจิตที่คิดจะให้ ย่อมมีความสุขมากกว่าจิตที่คิดจะเอา นี่คือความสุข ระดับที่สอง ที่เรียกว่าสุขจากบุญ ความสุขต่อมาเป็นความสุขระดับสูงสุด พระพุทธองค์ท่านทรงเรียกความสุขระดับนี้ว่า วิมุตติสุข วิมุตติสุขเนี่ยเป็นความสุขที่มาจากความไม่ยึดมั่นถือมั่น พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่า ความสุขที่มาจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ย เป็นบรมสุข เป็นความสุขที่สุดของมวลมนุษย์ ไม่มีสุขใด ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว วิมุตติสุขก็คือความสุขระดับสูงสุด ทั้งหมดนี้ก็คือความสุข สามระดับ สุขจากกามสุขจากบุญ สุขจากการปล่อยวาง ความสุขในโลกนี้ มีอยู่เพียงแค่สามระดับนี้เท่านั้น ไม่มีอย่างอื่น ทีนี้เมื่อ ท่านญาติธรรมทั้งหลายได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราควรจะน้อมเข้ามาสู่จิตใจของตัวเราเอง ลองพิจารณา ดูตัวเราเองว่า ชีวิตของเราในทุกวันนี้ เรามีความสุขอยู่ในระดับไหน ระดับกามสุข สุขทางเนื้อหนัง ระดับบุญกุศล สุขแบบอิ่มเอิบใจ หรือระดับวิมุตติสุข สุขแบบอิสระที่สามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆลงได้ นั่นก็คือสิ่งที่เราควรตรวจสอบตัวเอง หลักธรรมที่พระพุทธองค์ ท่านทรงตรัสสอนเนี่ยคือสิ่งที่เราควรน้อมเข้ามา สู่ตน เพื่อเอามาตรวจสอบ พินิจพิจารณาแก้ไขสิ่งผิดพลาด เพื่อพัฒนาชีวิตของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ นี่ก็คือหลักธรรมความเป็นจริงของพระพุทธเจ้า ทีนี้ ก็ขอให้เราแต่ละคนเนี่ยลองถามตัวเอง ว่าในชีวิตที่ผ่านมา อะไร คือสิ่งที่เราเรียกว่าความสุขที่สุด มีไหมความสุขที่สุด ในการใช้ชีวิตที่ผ่านมา เราผ่านเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวดีๆ มามากน้อยเพียงใด และเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น มีเรื่องราวใดบ้างที่มันมอบความสุขที่สุดให้กับเรา เราลองค้นหาดูว่าในอดีต มีอะไรบ้าง ที่เราบอกตัวเองได้ อย่างชัดเจนเลยว่ามันคือความสุขที่สุด มีไหม ทีนี้พอเราเริ่มสำรวจค้นหาความสุขในชีวิตที่ผ่านมา เราก็อาจจะเริ่มสงสัยตัวเองแล้วว่า แม้แท้ที่จริงแล้ว ชีวิตของเราเนี่ย เราเคยมีความสุขจริงๆกับเขาหรือเปล่า หรือว่าเรามีเพียงแค่ความสุข ชั่วครั้งชั่วคราววูบวูบวับวับ พอเราค้นหาตัวเองจริงๆหลายคนอาจจะตอบตัวเองไม่ได้ หรือไม่แน่ใจ ซึ่งเอาเข้าจริงความสุขของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย หากเราพิจารณากันจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสุข ส่วนใหญ่มันก็มักจะมาจากการที่เราหลอกตัวเอง เวลาที่เราตอบสนองความต้องการของกิเลสให้กิเลสมันสมใจอยากได้ เราก็จะมีความสุขขึ้นมาวูบหนึ่ง แต่ไม่นาน เดี๋ยวมันก็มอดดับลง ไม่ต่างอะไรกับไฟไหม้ฟางนั่นแหละความสุขที่เรามีอยู่ หรือจะเรียกว่าเรามีความสุขแบบฉาบฉวย สุขที่ต้องเติมอยู่ตลอด เพราะว่ามันมอดดับไวเกิน ความจริงเราก็รู้กันดี ว่า ความสุขแบบฉาบฉวยที่เรามีอยู่เนี่ย มันอยู่กับใครได้ไม่นาน นั่นเป็นเหตุผลที่เราจะต้องดิ้นรนหาความสุขอันใหม่ มาทดแทนความสุขอันเก่าอยู่ตลอดเวลาไม่สิ้นสุด เราดิ้นรน ต่อสู้ใช้ชีวิต เพื่อหาความสุขอันใหม่ มาทดแทนความสุขอันเก่า ที่มันมอดดับลงไวเหลือเกิน อยู่ตลอดเวลา ไม่เคยสิ้นสุดเลยสักที ดังนั้นการที่เราถามตัวเองว่าในชีวิตที่ผ่านมา อะไรคือความสุขที่สุดสำหรับเรา เราก็อาจจะไม่แน่ใจ หรือบางคนบางทีอาจจะตอบตัวเองไม่ได้เลยก็มี เมื่อเราใช้ชีวิตมาจนถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อเราได้เรียนรู้ธรรมะ มากพอ เราจะ พิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสว่า โลกนี้มีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์ที่ดับลง เมื่อเราได้ยินเช่นนี้เราอาจจะตั้งคำถามว่า แล้วความสุขที่เราแต่ละคนปรารถนาล่ะ มันอยู่ตรงไหน ความสุขเนี่ยมันคือสิ่งที่เราทุกคนต่างก็ต้องการ เราพยายามแสวงหาความสุขด้วยวิธีการต่างๆ จนสุดท้าย เราจะพบกับความเป็นจริงว่า ในโลกใบนี้ สิ่งที่เรียกว่าความสุขเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่จริง ชีวิตของเรานั้นมีเพียงแค่ทุกข์มาก ทุกข์น้อย แล้วก็ไม่ทุกข์ ส่วนความสุขเนี่ย มันไม่เคยปรากฏ ว่ามีอยู่จริง พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนเราว่า โลกนี้มีเพียงความทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นและดับลง สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามการกระทำ ตามกรรมของเรา ความสุขที่เราใฝ่ฝัน จะครอบครองเป็นเจ้าของนั้น แท้ที่จริงแล้ว มันก็คือช่องว่างตอนที่ความทุกข์มันดับลงต่างหาก หรือถ้าหากว่าจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ก็ต้องบอกว่า ตอนที่เราไม่มีทุกข์นั่นแหละ คือความสุขที่สุด เมื่อความทุกข์ดับลง ความสุขอันยิ่ง ก็จะมาปรากฏ นิพพานังปะระมังสุขัง การดับลงของทุกข์คือสุขอันประเสริฐ นี่ก็คือพุทธ สุภาษิตที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้นั่นเอง เมื่อเราแต่ละคน ได้ฟังธรรมะ ได้พิจารณา มาจนถึงตอนนี้ เราจะเห็นความจริงว่าความสุขเนี่ย มันคือสิ่งสมมุติที่ไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นตอนความทุกข์มันดับลง ซึ่งตามหลักของพุทธศาสนาแล้วความสุขเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องแสวงหา เพียงแค่เรา เข้าใจ และกำจัดทุกข์ให้มันดับลง ความสุขมันก็จะก่อเกิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปตามหาที่ไหน เนี่ย หลักการทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้ ดับทุกข์และสุขเกิด แค่นี้เอง ในโลกของธรรมะความสุขไม่เคยมีอยู่จริง ถึงแม้ความสุขมันจะไม่ได้มีอยู่จริง ในปรมัตถธรรม แต่ในโลกิยธรรม ในโลกสมมุติเนี่ย ความสุขก็คือสิ่งที่สำคัญ ที่เราแต่ละคนต่างก็ต้องการเพื่อเอามาหล่อเลี้ยงชีวิต ให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ ในโลกใบนี้ ที่อาตมากล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งเข้าใจผิด คิดว่าพระพุทธองค์ ทรงสอนให้เราละทิ้งความสุข ความเป็นจริงแล้วพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอน ให้เรารู้จักการพัฒนาความสุขปลอมๆ ไปสู่ความสุขที่แท้จริงต่างหาก ท่านไม่ได้ให้ทิ้ง มนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียว ที่สามารถพัฒนาความสุขให้เจริญขึ้นได้ จากกามสุข สุขที่อิงอาศัยอยู่กับวัตถุเงินทอง ก็สามารถพัฒนาให้เป็นความสุขจากบุญได้ ความสุขจากบุญเนี่ยว่าสุขแล้ว แต่พระพุทธองค์ท่านทรงบอกว่า บุญยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ยังมีความสุขที่ยิ่งกว่าบุญอยู่อีก นั่นก็คือวิมุตติสุข สุขจากการปล่อยวาง สุขที่มาจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น การละอุปาทานขันธ์ เสียได้ นั่นจึงจะเป็นที่สุดแห่งความสุข หากท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจฟังสิ่งที่อาตมากล่าวมาตั้งแต่ต้น เราก็จะเห็นว่าความสุข มันคือสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจมันมากนัก มันมีความละเอียดอ่อน มันมีหลายประเภท มีสองประเภท มีสามระดับ และความสุขที่เราใช้อยู่กับมัน ใช้ชีวิตอยู่กับมัน มันเป็นความสุขที่เราหลอกตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้อง พัฒนา พัฒนาความสุขปลอมๆ ไปสู่ความสุขที่แท้จริงให้ได้ จากกามสุข สุขที่จะต้องแย่งกัน เราก็พัฒนาไปสู่บุญญสุข สุขที่เกิดมาจากการแบ่งปัน และสุดท้าย ความสุขที่มนุษย์สามารถจะพัฒนาไปถึงได้ นั่นก็คือวิมุตติสุข สุขที่มาจากการละอุปาทานความยึดถือ พระพุทธองค์ ท่านไม่ได้สอนให้เราละทิ้งความสุข ท่านไม่ได้สอนให้เราก้มหน้าก้มตาทนอยู่กับความทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าท่านเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ก็เพื่อชี้ทางสว่าง ให้เราเข้าใจความจริงว่าตัวเราเนี่ย สามารถพัฒนาความสุขของตัวเราเองได้ ด้วยการพึ่งตนเอง ไม่ต้องไปพึ่งพิงหรือว่า แสวงหาความสุขจากภายนอก มนุษย์เป็นสิ่งที่สามารถ พัฒนาความสุขให้เกิดขึ้นภายในใจของตัวเองได้ด้วยตัวเอง จากความสุขหยาบๆที่ไม่มั่นคงยั่งยืน เราสามารถพัฒนาไปสู่ความสุขที่ละเอียดปราณีตได้ นี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงพยายามตรัสสอนเรา เพราะฉะนั้นหากเราจะสรุป ธรรมะ ที่อาตมาได้กล่าวทั้งหมดในวันนี้ เราก็สามารถที่จะสรุปได้สั้นๆว่า ความสุขในชีวิตของเรานั้นมีอยู่สองประเภทสามระดับ ความสุขสองประเภทก็คือสุขกาย ที่พึ่งพาสิ่งสิ่งอื่นภายนอก กับสุขใจ ที่พึ่งพาตนเอง ส่วนความสุขสามระดับ ก็คือสุขจากกามที่เรียกว่ากามสุข สุขจากบุญ เรียกว่าบุญญสุข สุขจากการปล่อยวางเรียกว่าวิมุตติสุข นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความสุขตามความหมายของพุทธศาสนา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่าน พัฒนาความสุข ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิต จากกามสุข ก็ขอให้พัฒนา ไปจนถึงวิมุตติสุข ได้ด้วยกันทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็สมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรม